คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนในการแทรกสารบัญใน Google Docs หรือ Google เอกสารเนี่ยรูปแบบอัตโนมัตินะครับแล้วก็จะสอนวิธีการอัปเดตด้วยวิธีการอัตโนมัติด้วยนะครับจะมีวิธีการทำยังไงนั้นเดี๋ยวตามผมมาชมกันเลยดีกว่านะครับไป เบื้องต้นนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่ Google เอกสารหรือว่า Google Docs ในเครื่องของเพื่อนๆก่อนนะครับที่สำคัญนะครับเพื่อนๆจะต้องเช็คเมลดีๆนะครับว่าเราเซฟไว้ในเมลไหนนะครับอันนี้สำคัญเลยทีแรกเวลาเราสร้าง Google Docs ขึ้นมาแต่ละครั้งครับผมจะย้ำตลอดเลยนะครับว่าต้องเช็คอีเมลดีๆนะครับว่าเราใช้อีเมลไหนในการสร้าง Google Docs นะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยใช้หลายอีเมลอาจจะสับสนได้นะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็น ข้อสังเกตนะครับ อ่ะพอเพื่อนๆเข้ามาที่ Google Doc ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับสังเกตว่าตอนนี้มันจะมีหน้าเปล่าขึ้นมาหนึ่งหน้าใช่ไหมครับ หน้านี้ผมจะพิมพ์คำว่าสารบัญ อ่ะ โอเค เพื่อนจะสังเกตเห็นไหมครับว่าตอนนี้ผมก็ไม่ได้พิมพ์นะครับเอ้ยขออภัยนะครับผมใช้ฟังก์ชัน พิมพ์ด้วยเสียงนะครับฟังก์ชันนี้นะครับเพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ผมได้นะครับผมเคยทำคลิปสอนไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะเนาะ อ่ะ พอผมพิมพ์สารบัญตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็แค่จัดกึ่งกลาง นะครับ ฟอนต์ก็ เปลี่ยนตามใจชอบได้เลยนะครับแล้วผมใช้ฟอนต์สารบัญ พี เอส เค แล้วกันนะครับเอาสัก สามสิบหก ตัวหนานี่ นะฮะอันนี้ก็เปลี่ยนเป็น ชื่อเฉยๆนะครับนะครับมันจะมีผลเวลาเราสร้างสารบัญนะครับถ้าไม่เปลี่ยนเนาะนี่ โอเค เดี๋ยวเราสร้างหน้าเปล่าขึ้นมาอีกหนึ่งหน้านะครับโดยการกด Ctrl แล้วก็ Enter นี่ครับ พอเพื่อนๆกด Ctrl Enter เนี่ยมันจะสร้างหน้าเปล่าขึ้นมาอีกหนึ่งหน้านะครับสมมุติว่า เพื่อนๆมีหัวเรื่อง ที่เพื่อนๆจะต้องการทำสารบัญนะครับอย่างของผมเนี่ยก็จะพิมพ์เป็น เรื่องที่หนึ่ง แบบนี้เลยนะครับ เรื่องที่หนึ่ง นี่ เห็นไหมฮะ เรื่องที่หนึ่งผมก็จะคลุมดำนะครับสังเกตนะผมคลุมดำ ขออภัยครับ อ่ะ ผมคลุมดำ จากนั้นนะครับผมก็มาเปลี่ยนฟอนต์ก่อนเนาะผมจะต้องการใช้ฟอนต์ เอ่อ สิบหกแล้วกันนะ แล้วก็เพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้ดีๆครับ ที่เป็นรูปกล่องข้อความอะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูเนาะตอนตรงนี้ครับ เนี่ย ให้เพื่อนๆถ้าเป็นเรื่องที่เพื่อนๆจะต้องการเอาไปใส่ในสารบัญนะครับให้เปลี่ยนเป็น หัวเรื่อง ที่หนึ่งตรงนี้ เห็นไหมครับ นี่แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนอะไรได้ตามใจชอบของเราเหมือนเดิมได้เลยนะครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือต้องเปลี่ยนเป็นหัวเรื่องที่หนึ่งนะครับ หัวเรื่องที่หนึ่งเนี่ย การสร้างงานด้วย Google Doc โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ หัวเรื่องนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะมีหัวเรื่องย่อยขึ้นมาอีกก็ได้นะครับเนาะสมมุติว่ามีข้อความอะไรต่างๆ มันมีบทนำบทอะไรต่างๆ มากมายใช่ไหมครับ อันนี้ผมพิมพ์ไว้ก่อนเนาะ แล้วก็มันจะมีหัวเรื่องย่อยขึ้นมาอีกเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง เนาะ หนึ่งจุดหนึ่ง นี่จะเป็นการแทรกรูปภาพ ถือว่าเป็นหัวข้อนี้แล้วกัน เราจะเปลี่ยนหัวข้อย่อย หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยเป็น นี่ฮะ เป็นหัวข้อ สอง ตรงนี้ นี่แล้วผมก็เปลี่ยน ฟอนต์นี่เห็นไหมครับ อ่ะหน้านี้ผมมีแค่สองหัวเรื่องเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวดูหน้าต่อไปนะครับ โดยการกด Ctrl Enter นี่ เรื่องที่หนึ่งไปแล้ว อันนี้เรื่องที่สอง เรื่องที่ สองใช่ไหมครับ เรื่องที่สองนี่ผมเอาเรื่อง การสร้างงานด้วย Excel อ่าโอเค หัวข้ออันนี้หัวข้อหลักนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆคลุมดำแล้วก็เปลี่ยนเป็นตรงนี้นะครับ เป็นหัวข้อที่หนึ่ง นะเนี่ยคลุมดำเสร็จแล้วเปลี่ยนเป็นหัวข้อที่หนึ่งนะครับ จากนั้นในบทที่ในเรื่องที่สองเนี่ยผมก็จะมีหัวข้อย่อยอยู่ก็จะเป็น สองจุดหนึ่ง เป็นการผสานเซลล์ นี่โอเค นะครับ หัวข้อย่อย สองจุดหนึ่ง เนี่ยเพื่อนๆจะต้องเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ให้เป็นหัวข้อที่สอง นี่ นะครับโอเค เดี๋ยวผมทำให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างสักสอง เรื่องก่อนละกันนะครับเนาะ อ่าความจริงแล้วนะครับเราสามารถสร้าง ไว้เยอะๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวไอ้ Google Doc เนี่ยมันจะรันสารบัญให้เราอัตโนมัติเลยนะครับอ่ะมาดูวิธีการแทรกสารบัญอัตโนมัติกันนะครับเนี่ยฮะเพื่อนๆมาตรงที่หน้าแรกนะครับที่เป็นหน้าสารบัญนะฮะ ให้เพื่อนๆนะครับไปตรงที่ตรงนี้ครับ นี่ แทรกตรงนี้นะครับ แทรกแล้วมาด้านล่างเลยฮะ สังเกตไหมครับว่ามันจะมีคำว่าสารบัญอยู่และให้เพื่อนๆเลือกอันแรกตรงนี้นะครับ สารบัญเนี่ยมันจะมีสองแบบนะครับ แต่ว่าให้เพื่อนๆเลือกอันแรกนะฮะ มันจะมีหมายเลขหน้ามาให้ด้วยนะครับ กดเข้าไปปั๊บ นี่ เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าตอนนี้ เอ่อมันจะมีเรื่องเห็นไหมครับว่ามีเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองแล้วก็จะมีหัวข้อย่อยขึ้นมาให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ แล้ว สังเกตดูด้านหลังตรงนี้ มันจะขึ้นหมายเลขหน้าให้เราอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ผมก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้เลยนะครับ นี่ผมก็จะ เอาเฉพาะในช่องก่อนก็แล้วกันครับ นี่ผมเปลี่ยนฟอนต์เป็นฟอนต์สารบัญ พี เอส เค เอา สัก ยี่สิบ อ่า เห็นไหมครับ เออเป็นเลขไทย โอเค เอาเปลี่ยนฟอนต์ใหม่นะครับ ฟอนต์อังสนา ยู บี ซี นี่แหละกันนะครับ เป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆเนาะ นี่ เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์อะไรตามใจชอบของเราได้เลยนะฮะ นี่เห็นไหมครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าข้อมูลของเพื่อนๆด้านล่างนะครับ มีมากกว่านี้นะครับ มีเรื่องที่สี่ เรื่องที่ห้า เรื่องที่หกนะครับ เพื่อนๆก็ทำตามขั้นตอนที่ผมสอนเพื่อนๆมาตั้งแต่ที่แรกเนาะ เวลาเรามารันในสารบัญใน Google Docs เนี่ย มันก็จะได้ขึ้นให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ อันที่สอง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการอัปเดตสารบัญกันนะครับ ว่ามันจะมีการอัปเดตวิธีการไหนบ้างนะครับ เช่น สมมุติว่าเรื่องที่สองเนี่ยผมเปลี่ยนเนาะ ผมลบคำว่า Excel ออกนะครับ นี่ เป็นการสร้างงานด้วย PowerPoint แล้วกันครับ P O W E R P O I N T อ่ะนะครับ เป็นการสร้างงานด้วย PowerPoint เนาะ เดี๋ยวเรามาดูสารบัญกันนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าพอผมเอาเมาส์มาคลิกตรงที่เรื่องที่สองที่เราแก้ไขไปเมื่อกี้นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่าด้านล่างมันจะเป็นตัวหนังสือสีฟ้าๆนะครับ ถ้ากรณีเพื่อนๆมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ ให้เพื่อนๆมาคลิกตรงนี้ได้เลยครับ นี่เห็นไหมครับว่ามันจะมีเครื่องหมายลูกศรวงกลมอยู่ตรงนี้นะครับ ลูกศรย้อนเข็มนาฬิกานะครับอยู่ตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆจะอัปเดตนะครับ มาคลิกตรงนี้แค่ทีเดียวเองนะครับ นี่กดไปปุ๊บ สารบัญทั้งหมดมันจะอัปเดตให้กับเพื่อนๆทั้งทีรวมไปถึงหน้าด้านหลังตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าหน้ามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าข้อความอะไรต่างๆ มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะอัปเดตให้เราอัตโนมัตินะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายไปอีกแบบหนึ่งนะฮะเบื้องต้นสำหรับวิธีการแทรกสารบัญใน Google Docs ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่านะฮะคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนก็ถ้าชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้ามีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลแล้วก็มาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ